GZ Music.
ถึงฟาร์มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลงไปตรวจงานฟาร์มกัน ครับผม บอกแล้วคิวแรก อ๋อจะเผื่อบ่ายจะได้เทอีกใช่ไหม ไวเมทมันไม่ใช่2คูณ50เป็น2คูณ20ผมเลือกมา3ม้วน ไม่พอก็ เดี๋ยวเอามาเพิ่มอีก
ไปได้มา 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 ไม่ผ่านตลาดป่ะเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยมีของมีของ เอ้าจะได้รู้ว่าผ่านตลาดถ้าไม่ผ่านตลาดจะได้รู้ไง
อันนี้ก็คือก่อกำแพง
ผมถามว่า งานคนส่ง พวกผมไม่เดี๋ยวผม
อันนี้เป็น
แต่บอกว่าเขาคิดแต่
แล้วปกติ
ไม่ได้แผ่นทางนี้
เขาคิดยังไงกันมันไม่มี วันหนึ่งจะ
แต่ผมกว้าง
วันหนึ่งเราเสร็จได้ประมาณกี่ล็อกอะพี่ วันหนึ่งเหรอ คนเดียวก็ถ้าเกิดไม่ทำอะไรก็ก่อแต่เช้าเลยกันน่าจะประมาณ6 ล็อกคนเดียวนะ
ก็เลยว่า ก็ได้ ครับ ถ้าว่าเราตั้งแล้ว
ไวเมทมาแล้วนะ เฮ้ย
อ๋อป้าใช้ไม่ได้ซื้อ
เดี๋ยวบอกนะพรีเมียมนะเดี๋ยวมา พรีเมียมก็เตรียมมาแล้วนะ วาง จะได้ไล่งาน ยิงแล้วเนี่ยภาพนี้ยิงเรามีตลอดเราจะใส่ฝานี่
ฝีมือแบบไม่ใช่เขาเรียกอะไรความละเอียดอ่ะ ใช่ อันนี้ทีละหน่อยทีละหน่อย เสื้อจิ้นโฮมปักขาได้ก็จะสวยตรงลงอ่ะหาไม้ซื้อ อันนี้ละหน่อยค่ะ
เอ้ยรอจัดรอจัด
ถ้าปูนอาจจะได้4 คิวใช่ไหม ฝั่งไอ้ ฝั่งหนึ่งอะ แล้วเผื่อไหม
มันก็เลย
แต่ว่าคิวสุดท้ายก็อาจจะต้อง4 คิวใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าถ้า
Got me in the mood, singing in the mood, yeah, following the rules, yeah, girl, feeling cool. Come closer, let me talk to you.
นี่ฟาร์มจากโลก เสร็จแล้วไปแล้วช่างไปนะคะสวัสดี
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตลาดบ้างที่
เฮ้ยมีของอยู่
มานะ
อันนี้ คือฟาร์มอะไรคะ
อันนี้เป็นฟาร์ม ล้าวอุ้มท้องครับ ก็เดี๋ยวไปตรวจงานกัน
วันนี้มาตรวจงานแทนนายค่ะ
เอารวมกันหมดเลยนะ เอารวมกันหมดเลยนะ
เอาเข้าข้างในอ๋อไม่ต้องมันมีฝนแล้วมั้ง
เดี๋ยวผ้า
เอาไม้แบบมาส่ง
เข้ายาก
ฮัลโหลครับพี่ดำรง ผมยังไม่ได้คุยกับเฮียเลยเฮียไม่อยู่ร้าน
ติดตรงนี้แปดนี่เธอ
นี่อีบ็อกร้านเราทำเอง
แต่มีที่บอร์ด
ผลิตเอง
ส่งจากที่มันแบบทะลุมาเหมือนเดิม
ทาน
แต่ว่าไม้มันไม่ค่อยมีไม้ของหมดด้วยเดี๋ยวรอบหลังเอาไม้
ธนากรกัน
มานี่เลยนะ
ตรวจงานยังไง
รวมเลยนะ
ได้รวมไปเลยแต่แผ่นดำไม่รวมนะอันนี้รวมได้เอาแผ่นดำไว้ด้วย เดี๋ยวแผ่นดำไว้ฝั่งนู้นก็ได้เดี๋ยวเรา จะ
เอาข้างนะ ข้าง
พี่บำรุงเอาอะไรมาส่งกันเนี่ย
ซี่
อีซี่
ง่าย
ซี่4 มิล
ๆเอาละนึกว่าง่าย
เดี๋ยวรถมาจะขวาง
ร้านจินโฮมเรานะคะมีอุปกรณ์ทุกอย่าง
บัมหนุนที่มือลง <coughs> แต่หักกลาง
ร้อนนี่จังเลยนะ
ไม้ดีที่เอราวัณ ไม้ดีที่จินโฮมค่ะ
งานลบนะ ไล่เลยไล่เลย ลุงชนนะ
มามามา
พอไปใช้ฝั่งรางละ4 ม้วน
รางละ4 ม้วนเลยเหรอ
4 ม้วนกว่าดิเพราะมัน50ไม่สุดใช่ไหม
อืม
65 ม้วน สองรางเนี่ย9 ม้วน
อ๋อแต่บอกไว้ก่อน <coughs> วันเมตรขนาดเดิมไม่มีแล้ว จะเป็น2 เมตรปูน20 เมตรแทนของหมดแล้ว อ๋ออันนี้ช่าง ถ้าพี่เห็นเหล็กเป็นสามเหลี่ยมเขาจะเรียกว่าโครงทัด
อ๋อ
ถ้าเป็นเหล็กแค่สี่เหลี่ยมอ่ะเขาจะเรียกว่าเฟรม
อ๋อ อันนี้คือโครงทัดนะคะท่านผู้ชม
โครงทัดมันจะแข็งแรงกว่าเฟรมเพราะว่ามันถ่ายกระจายแรงได้ดีกว่า
เมื่อกี้ เอาไม้แบบมาส่งไม้แบบนี่ก็เอามาไว้สำหรับเทปูน
เข้าแบบเทปูน
เอาแบบเทปูนด้านข้างอีกประมาณกี่เดือนเสร็จคะเนี่ยแล้วเนี่ย
น่าจะประมาณ <coughs> ที่แผนไว้
ถ้าพายุไม่เข้า
ประมาณเดือน กว่า
อ๋อ อิฐช่องลมนี่เราเอามา ทำอะไรอ่ะ
ในอีช่องลมพี่
เนี่ย
อันนี้อีกใหญ่
เอาเหรอ
อีก14 เซน เอาไว้ไปก่
อ๋อเออใช่อิฐ14 เซน
อกลางในร้าว ต้องเดินไปดูอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือในรางอย่างเงี้ยมันจะมีผนังกลาง
อืมอืมอืม
คือเราเอาเนี้ยก่อแล้วก่อปูนตรงกลางแทนเป็นคานไปเลย
แต่เราไม่ใช่ใช้ ไม่ใช่7 เซนใช้14 เซน
ใช่เพราะมันแข็งแรงกว่า
อ๋ออ๋อ จริงๆอ่ะเพราะว่านานๆไปอ่ะเดี๋ยวหมูมันดุนได้
หมูมันเดินข้างบนอยู่แล้วพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ <laughs> มันต้องเดินข้างบน ไอ้แผ่นเนี้ย
ไม่พี่เคยทำฟาร์มไงแล้วหมูอ่ะมันดุนปูนได้จริงนะเองแบบ
อ๋อ
อืม
เวลาเขาล้างไปเรื่อยๆแล้วมันเซาะใช่ไหม ล้าวพังอ่ะที่เขาต้องซ่อมอ่ะ
ที่ต้องใช้ ที่ต้องใช้อิฐใหญ่แทนอิฐเล็กอ่ะเพราะว่า แค่แผ่นปูนที่วางข้างบนอ่ะ
อืม
ก็แผ่นละ180 โลแล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวมันรับน้ำหนักไม่ได้
ใช่ จริงๆจะใช้เป็นคานที่มีตอม่อกับ footing ก็ได้แต่ว่ามันทำงานยากกว่า
อืมแล้วก็น้ำหนักหมูบวกไปอีกกี่ร้อยตัวมันก็หนักอ่ะ
ใช่ใช่
เสี่ยงโอกาสถ้าเราไม่ใช้ของหนามันก็จะพังง่าย
ผมถึงต้องให้เขาก่อปูนทุกรู ผสมปูนแล้วก่อทุกรู
อ๋อ อ๋อเสริมคอนกรีตเข้าไปอีก
ใช่ให้มันแข็งแรงที่สุด
เราอยู่ที่หน้างานรองรับจำนำนะคะเดี๋ยวเราจะมาตรวจตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนการทำรั้วเดี๋ยวไปดูงานก่อน ผมดินแล้วเหลือทำรั้วค่ะ เนื่องจากว่าเราโดนผลกระทบพายุ Depression Noru นะคะ ช่วงวันที่ 26 กันยายน 65 นี้ก็เลยทำให้การทำงานเราล่าช้าไปมากนะคะ เพราะว่า พื้นดินที่เราถมมันเละมาก รถแบ็คโฮไม่สามารถเข้าได้นะคะ แต่ตอนนี้เราก็หาวิธีแก้ปัญหา แล้วก็ลงเสาแล้วเรียบร้อยค้ำยันไว้ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย แต่ก็เบาลงอะ อันนี้เทแล้วเทเสาแล้ว ต่อไปทำอะไรเท
เท footing
footing
ต่อไปก็ตั้งเสาให้ครบเท footing ให้ครบ แล้วก็
อันนี้ยังไม่ครบใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ทำคาน
ขาดอีกกี่ต้นเนี่ย9แล้ว
ประมาณ13ต้นพี่
แล้วก็ทำคานตรงนี้
ใช่ทำคาน แล้วก็เสียบแผ่นพื้น ไม่ได้ก่อ มันจะเป็นรั้วแบบนั้นนะพี่
อ๋อ
คล้ายๆนะคล้ายๆเขาเรียกรั้วแผ่นพื้น
ไม่ว่ารั้วเหมือนที่มุมลม
ไม่ใช่
เสร็จทันไหมเนี่ยเดือนหนึ่ง
ทันน่าจะทันนะ